สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหาหนังสือบนหัวนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ขอโทษด้วยนะคะ ให้เราเข้าแบบนี้นะคะ พิมพ์ตาม
อันนี้
เลยนะคะ นี่ แล้วก็ นี่ แล้วก็
ของแกที่เราฉีดกับที่แกเข็มสองไปใส่กระดาษของแก
อะไรอีกอะ พี่ก็จำไม่ได้นะ
ที่ลงหัวคอให้แก
คิดก่อนแป๊บหนึ่ง
นี่อะไร
ไปขอประวัติฉีดวัคซีนแกไง
เอ้ย
เดี๋ยวขออย่าง
นี่ไงนี่ไง
จะถ่ายมา
แป๊บหนึ่งนะพี่เป็นคนเอาใจใส่
เขาดูเขามีประวัติใช่ปะล่ะ ไม่ต้องไปหาของเก่าหรอก
ที่พี่ไม่รู้
นี่แหละเอาวันนี้แหละเดี๋ยวให้เขาดู
เอาใหม่ไหมตึ๊บตึ๊บ
ให้เขาดูแล้วเอาให้เขาแล้ว
แล้วก็ตึ๊บ ตึ๊บ
บ่ได้เธอ
เอา
เขาสิมันหูตัวตอนนี้บ่ได้
วิ่งขึ้นวิ่งลง
เขาบ่ฮู้เลยว่ามันเสี่ยงแม่บ่เลี้ยงไปซั่น
เมื่อยขา
อันเดียวกันเถอะเขาก็บ่ฮู้ว่ามีลูกน้องจักคน
ก็จุดตรงนี้ออกนะคะ
เอิ้นมาลงไปแล้ว มันเล่นงานเขาแท้ และลุงพิมพ์เอาชีวิตมาเสี่ยง
ก็จะได้แบบนี้
พาเขามาหาแม่บุเรียนน่ะ มันสิมีประโยชน์หยังเลยเถอะ
กดตรงนี้
ผมเห็นด้วยนะครับ
ตรงนี้ ตรงนี้
อย่างน้อยตอนนี้เราก็เจอเรืองฤทธิ์แล้ว
ตรงนี้
รอให้มันพาไปหาคุณท่านก่อน
พิมพ์ตามเลย
แล้วเราค่อยส่งสัญญาณให้ตำรวจมาช่วย
อ้าว
มะม่วงที่ไหน
ไหน
นี่ก็จะได
มาจาก
้
อุทัยไง
แบบนี้นะ
เนื้อมันไม่ค่อยเปื่อยเนี่ย
นี่
แต่ตามดอกไม้เขาก็ไม่ค่อยอร่อย
แล้วก็ตรงนี้
ตามดอกไม้ของเขา
นี่ อันนี้นะ
มัน
อันนี้นะ
ถ้ามัน
รอให้คนอื่นพิมพ์ตามก่อน
เป็นน้ำดอกไม้อะไรมันไม่ค่อยอร่อยกินไม่อร่อย
แป๊บนึงนะคะ
ถ้าบ้านเรามันออกเปรี้ยวๆอร่อย
มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะ แล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไป กดเข้าไปนะคะ พอเข้าแมปมาแล้วนะ ให้เรา ไปตรงมันนะ โอ้มีเยอะเลย ก็มาตรงนี้นะ มายืนตรงนี้ นี่นะ ยืนตรงนี้นะ แล้วออก ถ้าทุกคนไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะคะ ต้องทำใหม่ ถ้ามันขึ้นรูปดาวนะ ข้างบนอ้าว อีนี่นี่ เข้าต่อทำไมเนี่ย โอ้ คราวนี้คนเยอะ
มันไม่ง่ายเลย
พอมาแล้วนะคะ
พ่อกับแม่ฉันต้องตาย เพราะความโลภอยากได้โรงสีของพ่อฉัน
ให้เรากดตรงนี้นะ เรากดตรงนี้ ของพี่มันไม่ขึ้นนะ มันจะจางๆ
ชีวิตฉันต้องพังย่อยยับ
นิดหน่อย
แทบเอาตัวไม่รอด
แล้วหาไปเรื่อยๆ นี่มันมีตัว ACC อ่ะ
ไม่มีทางหรอกเว้ย
นี่มันก็จะได้เลยนี่ ถ้าทุกคนได้แสดงว่า ได้นะคะ พี่ไม่หลอกนะ พี่ไม่หลอกนะ พี่ไม่ได้หลอกนะ บาย